โอ้โหมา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 
ปักแรงๆเลย
มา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 
ปักแรงๆปักแรงๆ เคมเอาขายาวๆสิลูก
อยากกินน้ำสิ
ไหมไทยชอบแลบกินน้ำ
เดี๋ยวน้ำเข้าปากหุบไว้หุบปากไว้
ตีขา ไหมไทยตีขา
ตีขาแล้วนี่นี่ทำงี้ทำงี้นี่
สครูตีขาด้วย
นี่ไหมไทยไหมไทย
ดูมาทำดูมา
เร็ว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 
เกม เกมดูมาทำอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไหมไทยเรียบลิ้นน่าเกลียด
ทำตีขาเงี้ยเอออย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทำ
เออเออเออ
เอ้ยเก่งมากเลยลูกอ่ะ
อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เงี้ยทำเร็วเงี้ยทำแล้วเออ
เออนั่นแหละ
เออเร็วตีขาเร็วไหมไทยตีเร็ว เงี้ยเกาะด้วยเอา
อ่ะไหมไทยเกาะลูกเกาะ
เอาเงี้ยไหมไทยมาเกาะงี้เออเอาตีขาเร็วตีขาเด็กคนนี้ก็อยากจะมาตัดใหญ่ได้จริง
มานี่มาเลยมางี้สักครู่มานี่
เอาตีขาเร็วไหมไทยตีขาเร็ว
สักครู่มานี่มานี่เร็ว
ตีให้แม่ดูแล้ว
เร็วเร็ว
อุบปากไว้
อ่ะเฮียเฮียมาเร็วหนึ่งสองสามเอาไว้แข่งกัน
ครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย่
อ่ะอ่ะหนึ งสองโอ้โห
น้ำมันเยอะมากอะแม่วันเนี้ย
หนึ่งสอง
ปกติ
ตีตีตีเร็วๆสิ
อ่ะ
อ่ะ
ตีเอาแล้วงี้อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาขึ้นมาหงายขึ้นมาเลยถ้าแม่จับภาพไว้นะหงายขึ้นมาเลยพอยัง
เอาก่อน
หันหน้าไปยิ้มให้แม่ดู
หนาวยังลูก